สวัสดี นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอ่อวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการคูณเศษส่วนนะครับ ซึ่งเอ่อในเรื่องของบวกลบเนี่ยเราทำเรียบร้อยกันไปแล้วเนาะในครบทุกแบบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มกันที่การคูณเศษส่วนเป็นเรื่องต่อไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจาก หลักการของมันก่อนนะครับ หลักการของมันก่อนเอ่อไม่ยากครับ หลักการของมันคือ เศษ คูณ เศษ นะครับ แล้วก็ ส่วน คูณ ส่วน นะครับ ตรงนี้ง่ายๆ อย่างเช่น หนึ่งส่วนสอง คูณกับ สามส่วนสี่นะครับ ตรงนี้เราก็จับมาคูณกันได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย หนึ่งคูณกับสามครับ สองคูณกับสี่ คำตอบที่จะได้เป็น สามส่วน แปดครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็มันจะมีหลายกรณีนะครับ กรณีที่ตัวตั้งเป็นเศษส่วน ตัวคูณเป็นจำนวนเต็มนะครับ หรือตัวตั้งเป็นจำนวนเต็ม ตัวคูณเป็นเศษส่วน หรือเป็นเศษส่วนทั้งคู่ แล้วก็เป็นจำนวนคละกับเศษส่วน จำนวนคละกับจำนวนคละนะครับ ก็วันนี้จะมาในส่วนของ ตัวตั้งเนี่ย ตัวตั้ง หรือ ตัวส่วนนะครับ เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนเต็ม นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยนะครับเอ่อจะเป็นตัวอย่างในหน้า ยี่สิบหก นะครับ ในแบบฝึกในหนังสือเรียนนะครับ หน้า ยี่สิบหก ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเนาะ ข้อหนึ่งเนี่ย โจทย์มันคือ แปด คูณกับ สามส่วน สี่ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไป นะครับ แปด คูณกับ สามส่วนสี่ ตรงนี้ เอ่อ บางคนดูแล้วอาจจะสงสัย เอ้า มันไม่มีส่วนไม่ใช่เหรอ ทำไงถึงจะมีส่วน เอ่อ เหมือนที่เราเรียนไปในตอนที่บวกหรือลบเศษส่วนนะครับ กรณีที่ แปด มันเป็นจำนวนเต็มแบบนี้ ส่วนของมันเนี่ยคือส่วนหนึ่งนะครับ จำไว้เลยว่า แปด เนี่ยที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย ส่วนของมันคือหนึ่งนะครับ จำนวนเต็มตัวใดก็แล้วแต่ส่วนเป็นหนึ่งหมดนะครับ เพราะนั้นคูณกับ สามส่วน สี่ ทีนี้มันจะเพิ่มวิธีการมานิดหน่อยคือ ถ้าเราคูณไปเลยเนี่ยตัวเลขมันจะเยอะนะครับ ถ้าเราคูณไปเลยตัวเลขมันจะเยอะ เพราะนั้นมันจะมีคำว่าตัดขึ้นมานะครับ คำว่าตัดหมายถึงอะไร คำว่าตัดหมายถึงนำตัวเลขจำนวนหนึ่งมาหารตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ต้องลงตัวทั้งคู่นะ ต้องลงตัวทั้งคู่นะครับ อย่างเช่นข้อนี้นะครับแปดอ่ะลืมไปเศษ นะครับ การตัดเนี่ยเศษตัด ส่วน เท่านั้นนะครับ เศษตัดส่วนเท่านั้นจะไม่มีการเอาเศษตัดเศษหรือส่วนตัดส่วนนะครับเราจะเอาเศษตัดกับส่วนเท่านั้นอย่างข้อนี้แปดกับสี่จำนวนที่หารแปดกับสี่ได้ลงตัวพร้อมๆกันเนี่ยมีสองนะครับแล้วก็มีสี่เนาะเพราะนั้นเราเอ่อง่ายๆคือเราท่องสูตรคูณได้นะครับถ้าท่องสูตรคูณได้ไม่มีปัญหาข้อนี้ แปดกับสี่เนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะเอาจำนวนไหนตัดก่อนนะครับซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเอ่อได้คำตอบเท่ากันเหมือนเดิมนะครับข้อนี้ก็ถ้าเรารู้แล้วว่าสี่มันตัดได้เราเลือกจำนวนที่มันเยอะกว่าเราจะได้ไม่ต้องตัดบ่อยนะครับ สี่ตัดตรงนี้ คำว่าตัดหมายความว่าสี่ตรงนี้นะครับสี่ หารด้วยสี่ครับ คำว่าตัดตรงนี้หมายถึงแปดหารด้วยสี่ครับ อ่า ผมก็จะเขียนแบบนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะเขียนเป็นการตัดแบบนี้ครับสี่ตัดเหลือ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะมันมาจากตรงนี้เนาะแปดหารสี่เหลือสอง สี่หารสี่เหลือหนึ่งแบบนี้ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นมันจะเหลือตัวเลข ที่มีแค่ เลขสองตรงนี้ เลขสองตรงนี้ นะครับ กับเลขหนึ่งตรงนี้ เลขสามแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราตัดได้ถึงแค่ตรงไหนแล้วถึงจะพอนะครับดูว่า จำนวนที่มีเนี่ย ถึงตรงไหนแล้ว มันไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ย สอง กับหนึ่งกับสองกับหนึ่งตรงนี้มันไม่สามารถตัดกันได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาหนึ่งมาตัดเอาหนึ่งมาหารทั้งสองตัวบนล่างมันก็ยังเหลือหนึ่งอยู่ดีนะครับแล้วก็สามก็ไม่สามารถตัดกับหนึ่งได้สามไม่สามารถตัดกับหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ จะได้เท่านี้เลยนะครับ โอเค เอาตัวเลขหายสักครู่นะครับ ตรงนี้เป็น สามเนาะ นี่เป็นหนึ่งโอเค เพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะเหลือ มีแค่สองส่วนหนึ่งนะครับเอาจำนวนที่เหลือลงมานะครับสอง กับหนึ่ง นะครับสองกับหนึ่งตรงนี้เอาลงมา คูณกับตรงนี้สามส่วนหนึ่ง ทีนี้เราเข้าวิธีการของเราเหมือนเดิมคือเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเพราะฉะนั้นสองคูณสามเป็นหก หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งกรณีเขียนเป็นส่วนหนึ่งแบบนี้เราไม่ต้องเอาส่วนมาก็ได้ครับคำตอบสุดท้ายมันจะกลายเป็น หก นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดเศษส่วน เนาะ อ่าทีนี้ดูตัวอย่างให้เข้าใจเพิ่มอีกสามตัวอย่างนะครับกรณีที่เป็นเศษส่วนทั้งสองฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ โอเคถ้าใครไม่ทันเนี่ยกด pause ไว้ได้นะครับแล้วก็ย้อนดู ต่อไปเป็นข้อที่ สองนะครับข้อที่สอง ข้อที่สอง โจทย์เขาคือเก้าส่วน สิบคูณด้วย สามแบบนี้อ่า วิธีเดิมครับเก้าส่วนสิบมันเป็นเศษส่วนอยู่แล้วไม่ต้องยุ่งกับมัน คูณกับสามตรงนี้แน่นอนส่วนมันคือหนึ่ง อ่าทีนี้อย่างข้อนี้ข้อนี้จะเป็นตัวอย่างของการที่ไม่มีตัวไหนสามารถตัดเศษหรือตัดส่วนได้เลยนะครับอย่างเช่นสามเนี่ย สองมันก็หารสามไม่ได้ถูกไหมครับสองหารสามกับสิบลงตัวพร้อมกันไม่ได้ สองหารเก้ากับสิบลงตัวพร้อมกันไม่ได้สามหารสามกับสิบลงตัวพร้อมกันไม่ได้มันไม่มีจำนวนไหนที่สามารถเอามาหารเศษกับส่วนลงตัวพร้อมกันได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็คูณกันเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วยสิบคูณหนึ่งเป็นสิบ อ่า คำตอบเป็นเศษเกินไม่สวยเพราะฉะนั้นทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ยี่สิบเจ็ดตั้งหารด้วย สิบ สิบหารสองไม่ได้ใส่ศูนย์ไปหารยี่สิบเจ็ด สิบ สอง ยี่สิบเหลือเศษเจ็ดครับอันนี้ทวนให้นะ สำหรับใครที่ยังทำจำนวนคละไม่เป็น ตรงนี้คือจำนวนเต็มนำมาใส่เลยคือสอง ตรงนี้คือ เอ่อเลข เอา ตรงนี้คือตัวเศษนะครับตัวเศษคือเจ็ด แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนคือ สิบนั่นเอง กลายเป็นสองเศษเจ็ดส่วนสิบนะเป็นคำตอบ สุดท้ายนั่นเอง ประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีตัวไหนสามารถตัดได้เลยนะครับแรกๆอาจจะค่อยๆทำไปช้าๆนะครับเพราะว่าเอ่อเราอาจจะยังไม่เคยตัดตัวเลขมาก่อนนะครับลองดูสูตรคูณให้ดีๆว่า ตัวไหนมันคูณกันแล้วมันเอ่อสามารถตัดกันได้เนาะตัวไหนสามารถเอามาหารทั้งสองตัวได้ นะครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามในโจทย์คือเจ็ด ส่วน เก้าคูณ หกอ่า เดี๋ยวมีทริคให้นะเดี๋ยวมีทริคให้เขียนมาก่อนเลยเจ็ดส่วน เก้าคูณกับหกส่วน หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเอ่อ ตัวเลขเนี่ยเราไม่จำเป็นว่า ตรงนี้เป็นหกถูกไหมครับ เราไม่จำเป็นว่าต้องเอาหกไปหารเท่านั้นนะครับตัวเลขที่น้อยกว่าก็สามารถหารได้อย่างข้อนี้เลขเจ็ดเนี่ยหารเก้าไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ส่วนเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยหกมันก็หารเก้าไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีเลขจำนวนหนึ่งที่สามารถหารทั้งสองตัวได้ลงตัวก็คือเลขสาม เพราะฉะนั้นหก ตัดนะครับหกหารสามเพราะฉะนั้นเหลือ สอง เก้าหารสามเหลือสามนะครับ ตัวเลขสุดท้ายจะกลายเป็น เลขสอง เลขเจ็ด เลขสาม แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ สังเกตว่าไม่มีตัวไหนที่เอามาหารกันได้ลงตัวอีกแล้ว เจ็ดกับสามก็ไม่ได้ สองกับสามก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ <coughs> มันจะเหลือแค่เจ็ดส่วนสามคูณกับนี่ครับสองกับหนึ่ง สองส่วนหนึ่ง ถึงตรงนี้ตัดกันไม่ได้แล้วก็นำไปคูณกันเลยนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ส่วนสามนะครับ สิบสี่ส่วนสามทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ต้องสูตรคูณเอาก็ได้ครับ สามคูณอะไรได้สิบสี่ ไม่มีใกล้เคียงสุดคือสิบสอง สาม สี่ สิบสอง สิบสี่ ลบสอง เหลือสองส่วนสามนะครับ ประมาณนี้เนาะครับ หรือใครจะตั้งหารปกติก็ได้นะครับ สิบสี่ หารด้วยสาม สาม สี่ สิบสอง ลบกันเหลือสอง อ่า ก็เอาสี่เศษสองส่วนสามประมาณนี้นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายที่เป็นตัวอย่างนะครับ ข้อนี้คือสี่ สี่คูณสี่ส่วนเจ็ดนะครับ เท่ากับ เขียนมาก่อนเลย จำนวนเต็มส่วนเป็นหนึ่งคูณกับสี่ส่วนเจ็ด ข้อนี้บางคนเห็นสี่หน้าตาเหมือนกัน เอาไปตัดกันเลย ไม่ได้นะครับ เราอย่าลืมว่าเศษตัดส่วนเท่านั้น ส่วนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาสี่มาตัดสี่แบบนี้ได้ไหม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ไม่ได้นะครับ เอามาตัดไม่ได้นะครับ ต้องเป็นด้านบนกับด้านล่างเท่านั้น อ่ะ จับง่ายๆ ด้านบนกับด้านล่างเท่านั้น ไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ฝั่งเดียวกันด้วยนะครับ สี่อาจจะตัดหนึ่งก็ได้ สี่อาจจะตัดเจ็ดก็ได้ ถ้ามีตัวที่หารทั้งสองตัวลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีตัวไหนสามารถตัดกันได้ เรานำมาคูณกันเลยครับ สี่ สี่ สิบหก ส่วนด้วยเจ็ดนะฮะ เจ็ด สอง สิบสี่ เศษสองส่วนเจ็ด อ่า ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะตั้ง สิบหก หารด้วยเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ลบสอง กลายเป็นสองเศษสองส่วนเจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การบ้านก็จะอยู่ที่หน้า ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสาม อ่า homework ยี่สิบสี่ และ อ่ะ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ ก็จะเป็นโจทย์ในลักษณะแบบนี้เลย ก็ลองทำแล้วก็ถ่ายรูปมาเหมือนเดิมนะครับ เซฟไว้ทุก เอ่อ เซฟไว้ทุกคนแล้วนะครับ เป็นการเช็คชื่อไปในตัวด้วยว่าได้มาดูหรือเปล่า ได้มาเข้าเรียนหรือเปล่านะครับ เอ่อ ใครที่อันเก่าเนี่ยยังไม่ได้ส่งมาก็รบกวนส่งมาด้วยนะครับ ต้อง เอ่อ เก็บมาทำเป็นแฟ้มไว้นะครับ ว่านักเรียนเนี่ยได้ทำแล้วจริงๆนะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ